yúppre
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมาสอนสร้างน้ำตกจาก Base Game ซึ่งก่อนที่เราจะสร้างเนี่ยเราจะต้องมาเปิดสูตร 3 สูตรนี้ก่อนนะคะ โอเคค่ะ พอเราเปิดสูตรแล้วเราก็จะมาเริ่มสร้างกันเลย อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาสร้างห้องกันก่อน ถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้น้ำตกของเราเนี่ยมันสูงเราก็จะใช้เป็นเครื่องมือห้องนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้อยากได้น้ำตกที่มันสูงเนี่ยเราก็จะใช้เป็นเครื่องมือ Foundation แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะสร้างสระน้ำในแพลตฟอร์มได้นะคะ ดังนั้นเราก็เลยไม่สามารถที่จะใช้เครื่องมือแพลตฟอร์มได้ แล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าใครที่สร้าง Foundation แบบโค้งเนี่ยมันจะมีบางมุมนะคะ ที่เราไม่สามารถที่จะสร้างสระน้ำได้ ต่อมานะคะพอเราสร้างสระน้ำบนห้องที่เราสร้างไว้แล้วเนี่ย เราก็จะมาทำสระน้ำข้างล่างต่อนะคะ เพื่อให้น้ำตกมันมี2ชั้น พอเราสร้างสระน้ำทั้ง2สระเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทาสีผนังกับพื้นนะคะ โดยเราจะเลือก สีที่มันจะเป็นพื้นคล้ายๆหินนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้กลมกลืนกับหินที่เราจะนำมาตกแต่งให้น้ำตกของเรามันดูเป็นธรรมชาตินะคะ จากนั้นพอเราทาสีอะไรเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาทำการวางหินนะคะ โดยหินที่เราใช้เนี่ยก็จะอยู่ในดีบักนะคะ มันจะมีหินที่จะต้องเอามาวางปิดระหว่างตรงชั้น1กับชั้น2นะคะ ซึ่งตรงนี้บางทีมันก็อาจจะปิดไม่ได้นะคะ มันจะลอยดังนั้นเราต้องใช้เทคนิคโดยการ ลงไปข้างล่างนะคะ จากนั้นเราก็กดตรงเลข9หรือว่าตอเต่านะคะ เพื่อให้หินมันขึ้นมา แล้วจากนั้นเราก็มาดูว่ามันปิด ตรงที่เราอยากจะให้มันปิดไหมนะคะ แล้วจากนั้นเราก็จะมาทำการตกแต่งน้ำตกของเราได้ตามใจชอบเลยนะคะ และขั้นสุดท้ายนะคะก็คือการใส่น้ำตก โดยเราจะเอาน้ำพุนะคะ มาวางเรียงต่อกันนะคะ ให้เป็นแถบสีขาวเลยนะคะ ซึ่งยิ่งเราวางให้มันเป็นสีขาวมากเท่าไหร่ น้ำตกของเราจะออกมาเนียนมากเท่านั้นนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำให้มันออกมาเนียนจริงๆ เราก็อาจจะต้องเสียเวลากับตรงนี้นิดนึงนะคะ ก็นี่นะคะเป็นน้ำตกที่ออกมาเสร็จแล้ว อันที่จริงอันนี้ก็ไม่ได้วางให้มันชิดกันมากนะคะ เพราะว่าขี้เกียจ <laughs> แต่ว่า อันนี้นะคะเราก็สามารถให้ซิมของเราลงไปว่ายได้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็คือสระน้ำธรรมดา แต่ว่ามันก็แล้วแต่นะคะว่าเราจะทำให้มันว่ายได้หรือว่าว่ายไม่ได้ ถ้าสมมติว่าเราทำให้มัน ว่ายได้เนี่ย เราอาจจะต้องเหลือที่สักนิดนึงนะคะ ให้ซิมเราสามารถลงไปได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากจะทำให้มันว่ายได้ เราก็สามารถที่จะเอาหินวางปิดไปให้หมดเลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปสอนทำน้ำตกจาก Base Game ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์หรือว่าถ้ามีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันข้างล่างได้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย